สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หม่ำ จ๊กมกสุดทนประกาศแยกทางแจ๊คแฟนฉัน ทำเอาแฟนๆที่เห็นคลิปนี้ต้องเปิดดูจนจบจริงๆโดยเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 65 ตลกดังรุ่นใหญ่ระดับแถวหน้าวงการบันเทิงอย่างหม่ำ จ๊กมก หรือเพชรไทย วงคำเหลาได้อัดคลิประบายความในใจลงในช่อง YouTube เอ็นดูวงคำเหลาพร้อมขอประกาศแยกทางกับนักแสดงรุ่นน้องอารมณ์ดีอย่างแจ๊คแฟนฉันซึ่งในคลิปหม่ำ จ๊กมกก็พูดว่าอ่ะวันนี้ก็มาพูดเรื่องพรรคพวกพี่น้องเพื่อนฝูงมันรักกันทุกคนนั่นแหละแต่วันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ไม่รักนะก็รักเหมือนเดิมแต่ก็อยากจะพูดอยากจะขอแยกทางกับนักแสดงรุ่นน้องคนหนึ่งที่มันคือไอ้แจ๊ค แฟนฉันเท่านั้นยังไม่พอในคลิปหม่ำ จ๊กมกยังพูดถึงแจ๊ค แฟนฉันต่ออีกว่าทางสนุกของพี่น่ะดีมากทางกอล์ฟก็ผ่านเหลือแต่ทางเทิร์นโปรเท่านั้นแต่ไอ้ทางฟุตบอลเนี่ยไอ้แจ๊ค แฟนฉันกูกับมึงขอแยกทางกันเถอะวะกูไม่เอาแล้วกูขอไปอยู่ทีมอื่นแมนยูกูพอแล้วเข้าใจไหมไอ้แจ๊คกูไม่เอาแล้วแมนยูทีมมึงมึงเข้าใจไหมแล้วแมนยูเมื่อคืนกี่ศูนย์ล่ะมีประโยชน์อะไรได้ครึ่งเดียวลิเวอร์พูล 9-0 ถึงแม้จะอยู่อันดับ 7 วันหน้าไม่แน่อาจจะอยู่ 5-6 กูขอแยกทางเถอะว่าไอ้แจ็คพร้อมยกมือไหว้เพื่ออะไรจะดีขึ้นเพื่อครอบครัวจะดีขึ้นไม่เชื่อหรอกมันช้ำบ่อยๆได้ก็ไม่เต็มแมนยูน่ะกูขอไปสักแป๊บหนึ่งเพื่อความสบายใจแต่ถ้าอะไรเข้าที่เข้าทางกูก็จะกลับมาหามึงเหมือนเดิมแมนยูเหมือนเดิมแต่ช่วงนี้ขอไปอยู่ลิเวอร์พูลสักแป๊บหนึ่งส่วนผู้หญิงก็จัดไปมึงหมดเพราะผู้หญิงแต่กูน่ะกูขอละขอไปอยู่แป๊บหนึ่งนะเรียกได้ว่าถ้าฟังกันจนจบก็จะเห็นว่าหม่ำ จ๊กมกสุดทนจริงๆแต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นการพูดระบายฝากถึงแจ๊ค แฟนฉันกันแบบขำๆตามประสาคนสนิทที่หยอกล้อกันไปมานะครับทุกคนท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ